ดีเวลาโค้ชบอกนะลูก โอเคนะ เดี๋ยวกิจกรรมเนี่ยเราจะมีฝึกซ้อมร่วมก่อน โปรแกรมคือเตะกันอย่างเดียววันนี้ นะครับมีเวลาแค่นิดเดียวเตะกันอย่างเดียวเลยเราจะแยก class C class B class A แล้วเตะกันอย่างเดียวนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเทคนิค นะครับลูกเสร็จแล้วนะครับก็จะมี การ เตะเสมือนจริงมาลองเข้าคู่นะครับตามสนามมีทั้งหมด3สนาม เพราะฉะนั้นตอนที่เพื่อนเตะนะครับก็จะมีบางคนที่ต้องรอเพราะฉะนั้นเวลานั่งรอเนี่ย ให้นั่งรอ ดูเพื่อนไปด้วยดูเพื่อนเตะไปด้วยนะครับนั่งเชียร์ไปด้วย ในนักกีฬาสาขาของเรา โอเคนะครับ ทุกคนโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ อ้าว ก่อนเริ่มซ้อม นะครับเดี๋ยวให้มัดเช็คความพร้อมก่อนให้มัดให้พี่มัดตรงกลางเนี่ยบูมหนึ่งครั้งได้ไหมมัดทำได้เปล่า ไอ้อางดังเลย ตื่นหน่อยเอาเร็วเริ่มเลย บูมบูมบูม อย่าบอกว่าตื่นเลยไม่เห็นตื่นเลยเอามาดังๆมีแค่เสียงแค่นี้เหรอ เข้มแข็งอะไร เริ่ม อันนี้ทดลองใช่ป่ะ อันนี้ซ้อมขอจริงๆเลย ขอจริงๆเอาจริงนะเอาจริงนะ เอาเริ่ม โอเคทุกคนพร้อมใช้ได้